ที่ 22 เวลา 8:10 น.ที่ห้องลำดับที่ 1 ชนเจริญ บารมีธนเศรษฐ์ ในกลุ่มที่ 23 เวลา 8:20 น.ที่ห้องลำดับที่ 1 เอกปริศ กู่
มันจะดีใจมันก็ดีใจแต่รู้สึกโล่งอกมากกว่าว่า finally ได้นับหนึ่ง ได้นับหนึ่งก็ ภูมิใจกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านๆมามันแสดงให้เห็นถึงทิศทางที่ไปในทางที่ถูก อาจจะจังหวะ เวลาและโอกาสมันยังไม่มาประจบกัน แต่คิดว่าวันนี้คือ วันที่ดีที่ได้นับหนึ่งก็รู้สึก ดีใจดีใจมากๆแล้วจริงๆเพิ่งจะรู้สึกดีใจตอนนี้เพราะตอนอยู่ในสนาม โฟกัสกับเกมค่อนข้างมาก มีความนิ่งมาก วันนี้ก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกคิดไป ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นว่าใครทำอะไร หรือว่าเราทำดีพอไหม เราแค่ทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ แล้วก็ พอลูกลงหลุมสุดท้ายถึงรู้สึกว่า จบสักที <laughs> จบสักทีแต่ว่า ดีใจมากครับ จริงๆก่อนที่จะถึงวันนี้ผมต้องบอกว่า ทั้งเมื่อคืนและเมื่อเช้าสิ่งที่ ค่อนข้างพอใจนี้ก็คือการที่ไม่คิดถึงว่า ถ้าวันนี้ผลจะเป็นยังไง มันจะมีผลอะไรต่อไปไหม เพราะว่า ผมรู้ว่าผมได้ทำได้ดี แล้วก็ หลังจากจบวันนี้ไม่ว่าจะชนะหรือจะจบที่เท่าไหร่คือผมทำได้ดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นมีความรู้สึกว่านิ่งนิ่งกับสุขุมกับตัวเองมาก แล้วก็ช่วยได้มากโดยการเบอร์ดี้วันนี้เบอร์ดี้หลุมแรกเป็นการวางแผนที่ดีกับ short approach กับคุณพ่อ เพราะฉะนั้นพอเบอร์ดี้หลุมแรกเราก็คิดว่าโอเค เราก็ พยายามให้โมเมนตัมไปเรื่อยๆ แล้วก็ มีพัตต์ระยะกลางลงบ้างตีใกล้บ้างก็ยิ่งยิ่งดี อาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กน้อยแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกม วันนี้ต้องเครดิตคุณพ่อมากๆที่เป็นแคดดี้แล้วก็ เราปรึกษากันได้ดีทำงานกันเป็นทีมดีมาก คุณแม่และคุณพ่อที่ เป็นแรงสนับสนุนกับผมตั้งแต่เด็ก มีแต่ มีแต่สิ่งดีๆ positive ที่ให้ผมมาตลอด ขอบคุณโค้ชอารีซอง และขอบคุณโค้ชฟิตเนสอาจารย์มนชัยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆเพื่อนๆที่เราแข่งกันอยู่ทุกวันซ้อมด้วยกัน เพราะเรา มีแต่ช่วยกันทำให้เก่งขึ้น เรามีเป้าหมายที่ไกลกว่านี้ แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ สนามกบินบุรี ขอบคุณผู้ดูแลสนามขอบคุณผู้ตัดสินทุกท่านที่จากการแข่งขันอย่างมีคุณภาพขอบคุณสมาคมกอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทยที่มีเวทีให้พวกเราเล่น เราได้พัฒนาฝีมือตัวเองต่อไปครับ ขอบคุณครับ